สวัสดีค่ะ วันนี้ดาจะมาแนะนำเว็บไซต์นะคะ2เว็บไซต์นะคะ ที่จะมาช่วยเรานะคะในการออกแบบดีไซน์นะคะ ว่าตอนนี้มีดีไซน์แบบไหนที่เป็นเทรนด์ที่ว่ามีคน tag มากที่สุด มีคนใช้คำคำนี้ search หามากที่สุดนะคะ เว็บไซต์นี้นะคะมีชื่อว่า Redbubble Popular Tags นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นลำดับนะคะความ popular นะคะ อันนี้ถ้าเราคลิกตรงนี้นะคะ ลูกศรตรงนี้อะค่ะแล้วคลิกอีกทีนะคะ อันนี้จะเป็นความ popular ความที่มีคน tag มากที่สุด มีคนค้นหามากที่สุดในตอนนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นจำนวนที่ว่ามีผลลัพธ์ ในที่มีคนโพสต์ออกแบบนะคะ มีจำนวนเท่านี้ อันนี้ก็มี 20,000 กว่านะคะ อันนี้ก็คือดิสนีย์นะคะดิสนีย์ถ้าเพื่อนๆคลิกไปนะคะ ก็คือเขา search คำว่าดิสนีย์นะคะนั่นคือ popular มากที่สุด อันนี้ก็จะเป็นออกแบบลายนะคะ ที่เขาค้นหามากที่สุดในตอนนี้นะคะ อันนี้นะคะ วิธีการนะคะก็ให้เพื่อนๆค้นหานะคะ มาดูตรงนี้นะคะ ตรง result ตรงนี้นะคะ ให้ดูว่า ตรงไหนที่มันมี ที่คนทำไม่เยอะนะคะเราก็มาเลือกดูตรงนี้ว่า มีตัวไหนนะคะที่คนทำไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็มี 400 403 ดีไซน์นะคะ ความ popular มันก็จะติดลบลงนะคะ อันนี้ก็คือ คนที่ เขาค้นหามาติดลบลงประมาณ 61%นะคะ เว็บไซต์นี้นะคะคืออัปเดตล่าสุดวันที่ 16 เนาะ 16 พฤศจิกายนนะคะ รู้สึกว่าเขาจะอัปเดตทุกๆวันจันทร์นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็มาเลือกดูตรงนี้ว่าตรงไหนที่มันไม่มี competition เยอะ หรือว่าคนที่ออกแบบเยอะคู่แข่งเยอะนะคะ เราก็มาเลือกดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นรายการคู่แข่งนะคะเราก็จะมาเลือกดูตรงนี้ลำดับนี้เขาโชว์แค่ 25 เนาะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เอา 100 เราก็เลือกดูมานะคะ อันนี้นะคะอย่างตัวนี้นะคะ อันนี้คือความ มีคน tag เพิ่มขึ้นมาคืออีก 20 27%นะคะ แต่ก็มีคู่แข่งก็ไม่เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คู่แข่งเยอะมาก เราก็ไม่ต้องออกแบบดีไซน์นะคะ เราก็มาดูตรงนี้นะคะ เราก็ดู ที่มีค่าน้อยๆนะคะ แล้วเราก็ออกแบบดีไซน์มันไม่มีคู่แข่งเยอะนะคะ อันนี้ก็ 199 วันนี้ดาก็เพิ่งทำตัวนี้ไปนะคะ Relax the Drummer is here นะคะ เพื่อนก็คลิกไปนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้มันมีแค่ 263 ดีไซน์แค่นั้นเองนะคะ อันนี้เราก็มาสร้างดีไซน์ใหม่ เพื่อนๆก็ลองมาดูนะคะ เราก็มาดูว่าเขาดีไซน์กันแบบไหนยังไงเนาะ อีกวิธีทริคหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆออกแบบดีไซน์มาแล้วเนาะ ทีนี้เพื่อนๆไม่รู้ว่าเราควรจะ tag อะไรดี เพื่อนๆก็ลองมาดู เลื่อนลงมานะคะ หลังจากที่คลิกแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ตรง all tags product เนาะ มาดูตรงนี้ว่าคนที่เขา list รายการนี้เขา tag อะไรบ้างนะคะทำไมเขาถึงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะคะ รายการแรกนะคะในการค้นหาเนาะ แล้วก็เพื่อนๆก็มาลองมาดูตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ tag ไปนะคะ tag ตัวนี้สำคัญนะคะ มันก็เหมือนเป็นการที่เราจะไปซื้อของแล้วเราค้นหานะคะ ถ้าเราใส่ tag ตัวที่มันตรงกับที่เขาค้นหานะคะ ดีไซน์ของเรามันก็จะพอปขึ้นมาเนาะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์เนาะ อีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ตัวนี้จะชื่อว่า bubbletrends นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือในการที่ทำให้เราค้นหา tag ว่าดีไซน์อะไรนะคะที่มัน popular อยู่ตอนนี้เนาะ แล้วก็คลิกเข้าไป get today trend เหมือนกันค่ะ อันนี้มันจะเป็นดีไซน์ที่เขาก็จะเรียงลำดับมาให้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น result ว่าคือคู่แข่งว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่เนาะ อันนี้นะคะ เราก็มาเลือกดูนะคะ อันไหนที่มันน้อยๆนะคะ เราก็จะทำตรงนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการออกแบบดีไซน์กับตัวที่มันเป็นข้อความอันนี้นะคะ เพื่อนๆต้องดูเรื่อง copyright ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราคิดอยากจะทำอะไรเราก็ทำเลยเนาะ เดี๋ยวดาจะมาพูดเรื่อง copyright อีกทีหนึ่งอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ดาโพสต์ตัวดีไซน์ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวดาจะให้ดูของดาเนาะ วันนี้นะคะคือดาโพสต์ตัวนี้ไปนะคะดาโพสต์ดีไซน์ตัวนี้ไปเนาะแล้วดาก็ได้รับอีเมลจากทาง Redbubble ว่าเขารีวิวดีไซน์ตัวนี้อยู่นะคะ มันอาจจะมี tag บางตัวนะคะที่มันอาจจะเป็น copyright นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนกับว่าเป็น auto เนาะถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมา มันจะไม่ใช่ที่ว่าเป็นมนุษย์ที่จะไปเช็คดูเนาะหลังจากที่มันพอปขึ้นมา แล้วทางพนักงานเขาก็จะมาดูรายการดูดีไซน์เราว่ามันมี copyright หรือเปล่านะคะ แล้วหลังจากนั้นประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะดาก็ได้รับอีเมลว่าดีไซน์ตัวนี้ดาสามารถที่จะขายได้นะคะ ถ้าหากว่ามันขายไม่ได้มันโดนcopyright เขาก็จะ delete ดีไซน์ตัวนี้เรานะคะ ถ้าหากว่าเราโดน โดนเช็คว่าเรามี copyright เยอะๆ เขาสามารถที่จะแบน Account เราได้นะคะ เพื่อนๆต้องดูดีๆนะคะ ในเรื่องของ copyright เนาะ เดี๋ยวดาจะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับ copyright อีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เอาตัวนี้ไปดูก่อนเนาะว่าเราควรจะออกแบบอะไรดี เทรนอะไรตอนนี้ที่มัน คน search หามากที่สุดเนาะ มันก็จะมี 2 เว็บไซต์เนาะ จะมี bubbletrends นะคะ กับ redbubble Popular Tag เนาะ เราก็จะมาดูตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกไปถ้าอันไหนมันมีคู่แข่งน้อยๆเนาะ ดาก็จะมาทำนะคะ แล้วดาก็จะมาคลิกดูนะคะว่าเขาออกแบบดีไซน์กันแบบไหนยังไงเนาะ แล้วเราก็ มาทำดีไซน์อีกทีหนึ่งนะคะ เว็บ วิดีโอนี้นะคะ ดาก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ <laughs> ก็ยังพูดผิดพูดถูกอยู่ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยมาณที่นี้นะคะ ถ้าดาพูดผิดพูดช้าพูดเร็วหรือว่าพูดไม่ถูกอักขระควบกล้ำผิดยังไงดาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามวิดีโอวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ